สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF ศูนย์ เจ็ด สอง ep นี้จะเป็น ep สุดท้าย เสื้อตัวนี้ทำออกมาทั้งหมด หก ep นะคะ พี่เมย์เรียงลำดับการถักตาม ep ep หนึ่งนะคะ จะเป็นการแนะนำข้อมูลคำนวณคำนวณลายโปร่งที่จะถักนะคะ แล้วเราจะเริ่มถักตั้งแต่แถวที่หนึ่งถึงแถวที่สิบเอ็ดด้วยโซ่สอง งานเราเริ่มตรงนี้นะคะ ตอนเริ่มเราเริ่มแบบห่วง เราถักด้วยโซ่หนึ่งลงมาจนถึงแถวที่สิบเอ็ดแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นโซ่สาม ยาวลงมาจนถึงรักแร้นะคะ ตรงนี้เป็น ep หนึ่ง วิธีดูว่าความยาวตรงนี้ได้หรือยังให้เราวัดจากมุมตรงรักแร้ฝั่งนี้นะคะ มาหาฝั่งนี้ว่าได้เราได้เท่ากับรอบอกเราหารสองไหม ถ้าไม่ได้นะคะ ตรงที่เชื่อมต่อใต้รักแร้ตรงนี้เราจะมีแนะนำนะคะว่าให้ทำยังไง ep สองจะเป็นการเพิ่มคอด้านหลังนะคะ เสื้อตัวนี้คอด้านหลังจะสูงกว่าคอด้านหน้าอยู่สองแถว เราจะถักพลิกกลับไปมา แล้วจะเชื่อมใต้รักแร้ตรงนี้ค่ะ วิธีเชื่อมใต้รักแร้ก็จะมีแนะนำนะคะว่าถ้ากรณีที่หน้าอกไม่ได้ แล้วต้องการขยายตัวเสื้อต้องทำยังไง ดูรายละเอียดได้ที่ ep สองนะคะ ep สามพี่เมย์ถัก ตัวเสื้อยาวลงมา แล้วมาถักระบายค่ะ ระบายชายเสื้อ ระบายชายเสื้อนะคะ พี่เมย์ถักด้วยลายพัด มันจะเป็นการถักพัดเพิ่มขนาด ของชายเสื้อนะคะ จะเป็นฐานเจ็ด แปด แล้วก็จบด้วยเก้า ระบายตรงนี้จะเป็นระบายอย่างเดียวกันกับแขนเสื้อ แต่แขนเสื้อจะเริ่มเล็กกว่านะคะ แขนเสื้อตรงนี้จะเริ่มจากห้า หก แล้วจบด้วยเจ็ด วิธีการถักระบายของแขนเสื้อจะเหมือนกับระบายชายเสื้อต่างกันตรงหลักที่เริ่มนะคะ วิธีถักตรงนี้ก็สามารถดูที่คลิป ep สามได้ ep สี่ พี่เมย์ถักแขนเสื้อค่ะ แขนเสื้อจากที่เราเว้นตรงใต้รักแร้นะคะ เราจะมีการถักแขนเสื้อยาวลงมา ถ้าต้องการให้แขนเสื้อบานออกให้คุณใช้โซ่สามนะคะ ของพี่เมย์ใช้โซ่สองเพราะต้องการให้แขนมันไม่บานมาก ความยาวของแขนวัดจากหัวไหล่ถึงตรงนี้ถึงก่อนที่เราจะถักตัวระบายนะคะ จะเลยจะเลยศอกลงมานิดนึง แล้วเพิ่มลายระบาย แขนจะเป็นแขนสี่ส่วนนะคะ ของพี่เมย์วัดจากไหล่ลงมายี่สิบเจ็ดเซนค่ะ จากตรงนี้วัดลงมายี่สิบเจ็ดเซนแล้วเราก็ใส่เป็นระบายลายพัด ep ห้า จะเป็นการเก็บคอเสื้อสองแถว นะคะ ตรงนี้ ความสูงของคอเสื้อตามชอบนะคะ สามารถปรับได้ ถ้าใครชอบคอกว้างก็เก็บที่แถวเดียวแถวบนก็ได้นะคะ ep หก ep นี้จะเป็นภาพรวมของเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อตัวนี้ถ้าหลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะ วัดจากไหล่ลงมาถึงชายเสื้อจะยาวทั้งหมด ห้าสิบห้า เซน เวลาเรารีด พี่เมย์แนะนำให้รีดด้านในนะคะ ด้านในคือด้านนี้ รีดทับยืดลายลายพัดออกมา รีดกดลายนะคะ กดลายตัวเสื้อ มันจะทำให้เห็นลายตัวเสื้อชัดเจนขึ้น เสื้อตัวนี้เวลาใส่มันจะยืดหยุ่นนะคะ หน้าอกที่คำนวณตอนแรกคือหนึ่งร้อยเซน อกจริงที่สามารถใส่ได้สามารถยืดได้ถึงหนึ่งร้อยสิบนะคะหนึ่งร้อยสิบเซน หาไหมที่เป็นไหม ไหมทิ้งตัวนะคะ จะได้เสื้อออกมาสวย เสื้อตัวนี้ผิวนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักในตัวของมันเอง ไหมที่พี่เมย์ใช้ไปใช้ไปทั้งหมดห้าร้อยกรัมค่ะ เข็มโครเชต์ที่ใช้ใช้เข็มโครเชต์สองมิลนะคะ ไหมเข็มที่เลือกใช้ แล้วก็แรงมือมีผลกับขนาดของตัวเสื้อ ถ้าจะถักให้ดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง จนถึง อี พี หก นะคะ ทำความเข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถักนะคะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube ช่องพี่เมย์ค่ะ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ